สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะครับ FC ครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ Channel ช่องนะครับ ทางเลือกของทุกท่าน FC ครับ วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ FC นะครับ เราก็นะครับนำดอกไม้นะครับ นำพวงมาลัยหรืออะไรก็ได้ครับผม เพื่อนะครับไปไหว้ขอพรจากแม่นะครับ เนื่องในโอกาสนะครับที่วันนี้นะครับเป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองครับ FC คือนะครับ สิ่งต่างๆที่เราเคยทำไม่ดีกับแม่ไว้นะครับ หรือเรื่องอะไรก็ได้นะครับ ผมก็ให้ท่านนะครับยกโทษหรือว่าอโหสิให้กับเรานะครับ ชีวิตเราก็จะนะครับ FC ส่งผลให้เราเจริญรุ่งเรืองนะครับ ในหน้าที่การงานหรือเรื่องอะไรก็ตามครับผมครับ เพื่อเป็นความกตัญญูกตเวทีนะครับ ต่อแม่นะครับผม ต่อมารดาที่เป็นผู้ให้กำเนิดเรานะครับ FC ครับผม FC ครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้จะนะครับนำเหรียญนี่เลยครับ FC นะครับ เหรียญ 10 บาทนะครับ ปี 2514 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่นะครับนักสะสมก็เล่นหาได้มีราคากันเหมือนกันครับผม FC ครับ FC ครับ เหรียญนี้คือเหรียญครองราชย์นะครับ ครบ 25 ปีนั่นเองครับ FC นี่ครับ FC ครับ FC ครับ เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ประมาณนะครับ 2 ล้านเหรียญ FC ครับ ครั้งหนึ่งนักสะสมเล่นกันที่หลักนะครับร้อยนะครับ FC หลัก 100 บาท ถือว่านะครับยังไม่สูงและยังไม่แพง และก็นะครับ FC คือเมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับ ราคาเหรียญดังกล่าวนะครับ FC ก็ได้ปรับขึ้นจาก 100 เป็น 150 เป็น 200 นะครับ หรือ 300 FC นะครับ ขณะนั้นก็ราคาอยู่ราวๆนี้ครับผม ถ้าสภาพใหม่ๆที่ไม่ผ่านการใช้งานมาก็นะครับ ก็อยู่ราวๆนะครับ 300 บวกนะครับ FC FC ครับ ครั้งหนึ่งในการประมูลนะครับ FC เมื่อปี 2561 นะครับ FC เหรียญนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในถุงนะครับ ผู้ชนะการประมูลนะครับ ชนะการประมูลจบด้วยเงินที่ 29,000 บาทนะครับ FC ครับผม ซึ่งถือว่านะครับสูงมาก FC ครับ ในถุงนะครับก็จะมีบรรจุเหรียญนะครับ อยู่ประมาณ 100 เหรียญครับ FC FC ก็นะครับลองเอานะครับหารดูก็ได้ครับผม FC ก็จะได้เป็นเฉลี่ยนะครับจำนวนแต่ละเหรียญว่านะครับ แต่ละเหรียญนี้ตกอยู่ที่เท่าไหร่ FC ครับ ครั้งหนึ่งนะครับ นักสะสมนะครับที่มีทุนอยู่พอสมควรนะครับ FC นักสะสมก็ได้นำเงินนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเงินที่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเงินเย็นนะครับ เป็นภาษาการเงิน อันนี้ผมก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ FC เมื่อก่อนนักสะสมก็จะเอาเงินนะครับ ไปฝากนะครับ กินดอกเบี้ยที่ธนาคาร แต่หลังๆมานี้ครับ FC ธนาคารนะครับ เริ่มนะครับให้อัตราดอกเบี้ยนะครับที่ต่ำ คือให้ดอกเบี้ยน้อยนะครับ FC นะครับ นักสะสมก็เลยนะครับ ใช้วิธีนะครับเปลี่ยนรูปแบบนะครับของการออมเงินนะครับ FC จากที่เราจะเอาเงินนะครับที่เรามีอยู่เนี่ยจำนวนมากไปฝากไว้ที่ธนาคาร ซึ่ง มีผลตอบแทนในอัตราที่ต่ำ เราก็เอานะครับมาซื้อนะครับของสะสมเพื่อเก็บและก็เก็งกำไรไว้ในอนาคต ถ้าราคาของสะสมนี้ปรับเพิ่มขึ้น FC ครับ จากที่ผมได้เข้าวงการมาแล้วก็สัมผัส ก็ปรากฏว่าเป็นแบบนั้นจริงๆครับ FC ครับผม คือของสะสมบางอย่าง เหรียญบางชนิดได้ปรับตัวถีบสูงขึ้นจริงๆครับ FC ครับ ดูเลยครับ อย่างเช่นเหรียญ 50 สตางค์ปี 2530 FC ครับ ตอนซื้อเนี่ยผมซื้ออยู่ราวๆ 18,000 บาท FC เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ครับ FC สภาพที่ธรรมดา สภาพเหรียญที่ไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ นักสะสมที่อยู่ในกลุ่มยอมจ่ายครับ FC ตอนนี้ราคา 19,000 ขึ้นแล้วครับ FC ครับผม 19,000 บาทขึ้นแล้วครับ FC ซึ่งอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานคืออีกเร็วๆนี้ ราคาน่าจะไปแตะที่ 20,000 บาท และก็ทะลุ 20,000 บาทไปแล้วนะครับ FC บางท่านขายกัน ซึ่งสภาพสวยๆ ใหม่ๆ UNC นะครับ ไร้ขนแมว ราคาก็นะครับ 20,000 ขึ้น นักสะสมก็นิยมและก็ยอมจ่ายเหมือนกันครับ FC นี่คือเสน่ห์ของนักสะสม FC ครับ นักสะสมบางคนนะครับ เขาก็ใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการที่จะทำให้สิ่งที่เขามีเนี่ยเพิ่มมูลค่า เพิ่มมูลค่าแบบไหน FC พอรู้ไหมครับ สมมุติว่าของสะสมที่นักสะสมคนคนหนึ่งคนนั้นมี แทนที่จะรอเวลาใช่ไหมครับ ให้ของดังกล่าวเนี่ยนะครับที่ตัวเองมีเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ แต่นักสะสมนะครับเขาไม่รอ เขาใช้วิธีอะไรครับผม FC ครับ เขาใช้วิธีเพิ่มมูลค่าในของสะสมที่เขามีโดยการนะครับ อย่างเช่น ผมมีแผงเหรียญกษาปณ์ปี 2544 เนี่ย ผมมีแผงเหรียญกษาปณ์ตัวนี้อยู่ประมาณสัก 10 แผง และก็ผมมองเห็นว่าเหรียญ 25 สตางค์ในแผงปี พ.ศ. 44 เนี่ยมีความสวยงาม ผมก็ทำการนะครับแกะนะครับ เอาเหรียญนะครับตัวติดนะ เพื่อที่จะส่งนะครับไปสถาบันระดับโลก คือสถาบัน NGC ให้ทำการออกเกรดและจัดลำดับความสวย FC ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรานะครับได้ลำดับความสวยนะครับที่นะครับสูง ยิ่งได้ค่าความสวย FC สูงขึ้นเท่าไหร่ครับ ราคาและมูลค่าก็จะยิ่งได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับผม FC ครับ นี่คือนะครับเสน่ห์ของนะครับวงการนักสะสม FC ครับ นี่นะครับ FC ครับผม นี่ครับ นี่เป็นเหรียญ 10 บาทนะครับ FC นะครับ ปี 2514 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ 10 บาทนะครับ ครองราชย์ครบ 25 ปีรุ่นแรกนะครับ เลยก็ว่าได้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ FC ครับผม FC ครับ นี่นะครับผม FC ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลา FC นะครับ ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ช่วงบ่ายนะครับผม FC ถ้า FC มีข้อสงสัยนะครับ อยากสอบถามนะครับ ข้อมูลด้านไหนนะครับ หรือข้อมูลเรื่องใดนะครับ FC ครับผมก็สามารถนะครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม FC ครับ เพราะช่องนี้นะครับ ทางเลือกของทุกท่านอยู่แล้ว FC ครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องด้วยผมนะครับ จะคัดเลือกนะครับผู้ชนะในการออกแบบโลโก้นะครับ ช่องบรบือรักเหรียญให้ผมหน่อยครับผม FC ครับ โดยผู้ชนะนะครับจะได้รับรางวัลมูลค่า 2,500 บาทครับ FC โดยผมจะทำการคัดเลือกเองโดยนะครับ หมดเขตส่งผลงานวันที่ 15 กันยายนเดือนหน้านะครับ FC ครับ ปี 2565 นี้เท่านั้นนะครับ FC ครับ มีแค่หนึ่งรางวัลรางวัลเดียวครับ FC ครับ เรานะครับมาช่วยออกแบบโลโก้ช่องของเราครับผม FC เพื่อให้ช่องตอบโจทย์ทุกท่านนะครับ ที่อยากจะนะครับส่งเหรียญมาขายนะครับสำหรับท่านที่นะครับอยากจะศึกษาหาความรู้นะครับสำหรับช่องที่มีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ช่องบรบือรักเหรียญทางเลือกของทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ